ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
เห็นหน้าเหรอ
มองเห็นหน้าที่ไหนเนี่ยเอาหน้ารอมาทางนี้
เออหน้าออกมา
เออไม่ใช่
เอ้ย
เออเออเออจริงนะ
สุดยอดว่ะ โน่นป่ะผมรู้เขาจะเป็นหน้าผาสวยนู่นทางนู้น
เดี๋ยวไปถ่ายกัน
สิบสิบนาทีนะ
นี่ไงไม่
เดินลงมาตามทางเนี่ยครับเดินบนหินไปเลยกันเลย
คาเฟ่ด้วยนะ
แค่ได้กลิ่นผมก็นอนไม่หลับแล้ว
เมื่อเร็วมาซื้อน่ะ มาซื้อน่ะ ดูน่ะมาซื้อ
ปลา
ฮะ กินน้ำชาแล้วกาแฟ
อุ้ยสวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่ตรงนู้นนะ ไม่ไปตรงที่คนเยอะไม่เอา
ไม่ได้ถ่ายดูนู้น
ได้ยินบ่ คน คนเยอะๆไม่ต้องไป
เอาอย่างก็ไม่สวยดูว่าประเทศลาวดูกับ
อืม สวยแล้วมันแดดจังเลยนะ อืมใช่หน้ามืด ไม่เอาแดด ดอกนี่หอม นี่ค่ะเอาก้อนหินทำเลยเนาะ ทำเป็นถ้ำเป็นก้อนหิน ตอนนี้นะคะยายก็มาอยู่ที่ ผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี นะคะตอนนี้ เดี๋ยวยายก็จะพา เอฟ ซี ไปดู ผาแต้ม นะคะว่า มันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยว ตามยายมาค่ะ ตามไปเดินแต่ยังไม่ถึงนะยาย เดินไปแดดก็แดด แดดมากๆเลยค่ะ แต่ก็มันมันดีนะคะมันมีลมอยู่ค่ะ ลมพัด เฮ้ยพักอีกก่อนเมื่อย อืม เหนื่อยพักพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยเดินต่อนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยายจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะ นี่แหละคือผาแต้มแต่ยังไม่ถึง ยาย นั่งเบิ่งก่อน มันเหนื่อยเนาะ นี่สวยบ่สวยเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ เราเดินไปก่อน
ค่อยๆเดินไป
ผาแต้มค่ะนี่ค่ะ ตรงที่เขานั่ง นั่นฝั่งลาว นั่นประเทศลาว
ต่ำๆนี่
ขอจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ โอ้ย